สวัสดีค่ะคุณพึ่ง คือพอดีชมอยากจะฝากขายบ้านหน่อยอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าสนใจนี่ฝากคุณพึ่งแนะนำบ้านชมด้วยนะคะ
ได้ค่ะคุณชมพู่
ขอบคุณมากค่ะ ค่าโทรศัพท์มาอีกแล้วเหรอ เพิ่งจ่ายไปไม่ใช่เหรอเนี่ย ค่ารถอีกแล้ว ฮะ ค่าบัตรเครดิต นี่ฉันรูดกระเป๋าไป2 ใบเลยเหรอเนี่ย แล้วเดือนนี้จะมีตังค์ผ่อนค่าบ้านไหมเนี่ย ประกาศขายไปตั้งนานเลยยังขายไม่ได้เลยอ่ะ คงต้องเอาของรักของหวงของฉันมาขายแล้วแหละ เฮ้ย ใบนี้ก็รักมาก ใบนี้ก็หวง โอ้ย ไปอยู่กับเจ้าของใหม่นะลูก วันนี้ จะ ลง ขาย อุ๊ย มีคนมาดูบ้านแน่เลย
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขายบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สนใจเหรอคะ
อ๋อใช่ครับผมขอเข้าไปดูบ้านได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญถอยรถมาข้างในได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะเดี๋ยวถอยรถเข้ามาด้านในได้เลยนะคะ
ครับผม บ้านได้อยู่ดีนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบบ้านนะคะ
ได้ครับ
หลังนี้นะคะตกแต่งไว้ประมาณ300,000เองค่ะ แต่ก็ได้ขนาดนี้เลยเรื่องคุณภาพดีมาก
อืม
ขายบ้านเหรอ หลังนี้น่าจะใช่
จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ
สวยดีนะครับปลูกต้นไม้ไว้เต็มเลยอ่ะ
ใช่ ใครมาเนี่ย เดี๋ยวดิฉันขอตัวสักครู่นะคะ
อ๋อได้ครับผม
มาติดต่ออะไรอะคะ
ผมมาดูบ้านนะครับ
อะไรนะคะ มาดูบ้านเหรอคะ
ใช่ครับ ผมขอเข้าไปดูบ้านได้ไหมครับ
อืมเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
สภาพเนี้ยนะจะดูบ้าน ขนาดฉันเงินเดือนเดือนละหลายหมื่นยังผ่อนไม่ไหวเลย เป็นไงบ้างคะ ถูกใจไหมคะ
ก็ ร่มรื่นดีนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูเรื่อยๆหน่อยนะครับ
ค่ะงั้นเชิญตามสบายเลยนะคะ
ขอโทษนะครับ ปลูกต้นไม้เยอะแยะเลย ดูร่มรื่นดีนะครับ ไม่ทราบว่าดูแลยากหรือเปล่าครับ
โอ๊ย มันจะไปดูแลยากอะไร ก็แค่รดน้ำใส่ปุ๋ย ไม่เคยปลูกต้นไม้เหรอ
เออครับ แล้วบ้านหลังนี้ขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ถามจริงเหอะ จะซื้อจริงๆเหรอ สภาพอย่างคุณอะไปดูทาวน์เฮาส์ดีกว่าไหม
ขอโทษนะครับหลังบ้านต่อเติมได้ไหมครับ
อ๋อหลังบ้านเหรอคะ
สรุปราคาเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้ต่อเติมนานยังครับ
อ๋อยังไม่นานค่ะ
อืม
ลองเข้าไปดูข้างในก่อนดีไหมคะ ข้างในสวยนะ
ก็ดีครับ
ไป เชิญค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ ตามสบายก่อนนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวไปหยิบน้ำให้ค่ะ
บ้านใหญ่ดีนะเนี่ย
น้ำเย็นๆค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างคะ บ้านถูกใจไหมคะ
ถูกใจครับ เอาเป็นว่าผมตกลงซื้อแล้วกันครับ เดี๋ยวยังไงผมขอเวลายื่นเรื่องกับแบงค์สัก2-3 วันนะครับ
ได้เลยค่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวผมขอดูแปลนบ้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปหยิบให้นะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อ๋อ จะกลับเหรอคะ เชิญได้เลยค่ะ ได้ละค่ะ นี่นะคะจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับบ้านทั้งหมดเลย
ขอบคุณครับ อืม
แปลนไฟนะคะ
อืมอืม
สารก็จะ มีตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นใบประกันโครงสร้างบ้านนะคะ
อืมเหรอครับผม
ใช่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบสีต่างๆ สามารถเปลี่ยน โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ทำไมไม่ติดต่อมาสักทีเนี่ย เฮ้ย ลองโทรไปถามหน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะคุณโบ๊ท เรื่องกู้แบงค์เป็นไงบ้างคะ
โอ้ย ผมไม่ซื้อแล้ว ผมยื่นมา3แบงค์กู้ไม่ผ่านสักที แค่นี้นะ
เอ้า อะไรเนี่ย ไม่ผ่านเหรอ เฮ้ย ลองไปถามเซลล์ที่หน้าหมู่บ้านดีกว่าว่ามีใครมาติดต่อซื้อบ้านไหม
อ้าวสวัสดีค่ะคุณชมพู่
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
วันก่อนที่ชมมาติดต่อฝากขายบ้านนะคะ มีใครมาติดต่อบ้างไหมคะ
ยังขายไม่ได้เหรอคะวันก่อนดิฉันแนะนำไปหนึ่งคนนะคะให้เข้าไปดูบ้านคุณชมพู่พอดีว่าลูกค้าเขาอยากได้บ้านที่มีเนื้อที่เยอะๆนะคะ
วันก่อนน่ะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีด้วยเหรอคะ
มีค่ะเขายังบอกเลยว่าคุณชมพู่ขายให้คนอื่นไปแล้ว
มีด้วยเหรอคะ
ค่ะนั่นไงคะ
ฮะ เป็นไปได้ไงคะเนี่ย สภาพแบบเนี้ยเนี่ยเหรอคะ จะซื้อบ้านได้
ใช่ค่ะคุณโอมเพิ่งจะเซ็นรับบ้านไปสองหลังสองหลังติดกันเลยนะคะแล้วก็ซื้อเป็นเงินสดด้วยนะคะ
ฮะ เงินสดสองหลังเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะพอดีคุณโอมเขาอยากได้บ้านที่มีพื้นที่เยอะๆนะคะเขาก็เลยซื้อสองหลังติดกันแล้วก็ทุบกำแพงออก
ผมอยากจะมาขอบคุณคุณพึ่งนะครับที่ดูแลผมเป็นอย่างดี
ยินดีค่ะคุณโอมติดขัดอะไรมาติดต่อพึ่งที่สำนักงานได้เลยนะคะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้ค่ะคุณโอม
เสียดายจังครับบ้านของคุณก็สวยดี แต่ผมซื้อไว้ไม่ทันผมไปก่อนนะครับ
เป็นไปได้ไงคะ ซื้อบ้านเงินสด
เป็นไม่ได้สิคะก็เขาเป็นถึงเจ้าของอู่แท็กซี่เลยนะคุณโอมเขาว่างนะคะก็เลยชอบออกมาขับแท็กซี่เล่นแบบนี้แหละ ยังไงดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ เฮ้ย ทำไมโอกาสดีๆเป็นของฉันบ้างเนี่ย บ้านก็ยังขายไม่ได้ นี่ฉันต้องโดนยึดบ้านจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้
โอ๊ยชีวิตฉันทำไมมันลำบากอย่างนี้เนี่ย ต้องเดินไปขึ้นรถเมล์
ไปไหนอะน้อง
อ๋อ หนูกำลังจะเดินไปขึ้นรถเมล์ค่ะพี่
นั่งรถเมล์ไปทำงานเหรอให้พี่ไปส่งไหม
โอ้ยพี่ หนูไม่มีตังค์จ่ายค่าแท็กซี่หรอกพี่
อ๋อไม่เป็นไรสำหรับน้องพี่มารับมาส่งได้ทุกวันเลย
เออ มันจะดีเหรอพี่
เออดีสิถึงพี่จะจนอ่ะพี่ก็จริงใจนะ
เอาวะ ดีกว่าต้องนั่งรถเมล์ไปตลอดชีวิต
ไม่ต้องคิดมากพี่ยินดีไปรับไปส่ง
อืม ก็ได้พี่
เดี๋ยวเย็นพี่มารับนะ
จ้า
ขึ้นมาเลยจ้า
จ้าขอบคุณนะพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มารับมาส่งเหมือนเดิมนะ
จ้าพี่ ขอบคุณนะพี่
ขอโทษนะครับ นี่ใช่บริษัทไลออนสมายป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อพอดีผมจะไม่ได้ต่อแผนกบัญชีครับ
เออ เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ ฮ่ารถสวยจัง ถ้าชีวิตนี้ได้นั่งรถหรูๆแบบนี้ก็คงจะดีเนาะ เออไปทำงานดีกว่า ทำไมยังไม่มาอีก
น้องที่บอกทางพี่เมื่อเช้านี่ ยังไม่กลับอีกเหรอ
อ๋อ ยังค่ะ หนูรอพี่มารับ
อ้าวแล้วหนูมานั่งรอนานยังเนี่ย
อืม ก็นานแล้วค่ะพี่ ยังไม่เห็นมารับเลย
งั้น พี่ไปส่งไหม
อืม จะดีเหรอคะพี่
ดีสิหนูดีกว่านั่งรอตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่นะ แล้วบ้านน้องอยู่ไกลไหม
เออ ไม่ไกลหรอกค่ะพี่ อยู่แถวๆเนี้ยแหละ
ไปงั้นเดี๋ยวพี่ไปส่ง
เออ ก็ได้ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ
เอ๊ะขวัญไปไหนนะ ขวัญ
มาทำไม พี่บอส พี่บอส พี่หายไปไหนมา พี่มารับหนูใช่ไหม
เปล่าพี่มารับแฟน
พี่บอส อ้าวแล้วหนูล่ะพี่
หนูก็แค่ของเล่นของพี่อ่ะหนูก็แค่ของเล่นของพี่อ่ะ
พี่บอส พี่บอส พี่บอส
ขวัญ
พี่จะมาทำไมเนี่ย
ขวัญ ขวัญทำไมไม่กลับบ้าน
จะกลับไปทำไม อยู่กับพี่อ่ะ ชีวิตหนูไม่ดีขึ้นหรอก ต่อไปเนี้ยไม่ต้องมารับมาส่งหนูแล้วนะ
ทำไมล่ะขวัญ
ดูสารรูปพี่สิ ใครจะไปทนอยู่กับคนจนๆอย่างพี่ได้ พี่น่ะไม่มีปัญญาเลี้ยงหนูหรอก หนูอ่ะก็อยากมีรถหรูๆนั่งนะพี่ ใครเขาจะไปทนนั่งแท็กซี่ทั้งชีวิต
ขวัญฟังพี่ก่อน ขวัญฟังพี่ก่อน
ไม่ฟัง เอาตรงๆนะพี่ หนูอะใช้ชีวิตอยู่กับพี่อะมีแต่ต่ำลงต่ำลง พี่ไปตามทางของพี่เถอะ หน้าตาอย่างหนูอะหารถหรูๆนั่งได้ไม่ยากหรอก
ขวัญ ขวัญฟังพี่ก่อน
ไม่ฟัง
เฮ้ย ขวัญ
อะไรอีกล่ะพี่
พี่อยากจะบอกว่าพี่ถูกหวย12 ล้าน
อะไรนะพี่ พี่ถูกหวย12 ล้านเหรอ
พี่วางแผนไว้ว่าชีวิตของเราต้องดีขึ้น แต่ตอนนี้พี่คิดว่าพี่เปลี่ยนใจแล้วล่ะ ขอให้ขวัญโชคดีนะ
12 ล้าน พี่ออม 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 พี่จะทำอย่างนี้กับหนูไม่ได้นะ หนูขอโทษ